ผักชีฝรั่งถือว่าเป็นผักคู่ครัวอีกชนิดหนึ่งจำเป็นต้องใช้ในการประกอบอาหารแต่เราใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะซึ่งมันจะทำให้การปลูกด้วยเมล็ดหรือการเพาะเมล็ดเนี่ยเสียเวลานานแล้วก็ไม่คุ้มค่าในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคดีๆก็คือการเอาส่วนที่เป็นเหง้าที่มันเหลือจากการบริโภคมาปลูกเพื่อที่จะเก็บไว้รับประทานเองขั้นตอนแรกให้เราตัดรากก่อนเราจะเหลือรากไม่เกิน1เซนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้รากใหม่มันขึ้นมาใหม่นะครับต่อไปให้เรานำไปแช่ในน้ำเปล่าประมาณ3ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยหลังจากที่เราแช่เป็นเวลา3ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลยขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะไปเตรียมดินปลูกซึ่งวันนี้เราจะปลูกในกระถางเราจะใส่ประมาณ 90% ดินที่ดีสำหรับผักชีฝรั่งเนี่ยก็คือเป็นดินที่มีความร่วนซุยเก็บรักษาความชื้นได้ดีด้วยเราใช้เป็นดินหมักใบไม้ต่อไปเราก็สามารถที่จะนำเอาเหง้าผักชีฝรั่งมาปลูกได้เลยทำเป็นหลุมให้มีความลึกประมาณ 1-2 เซนก็พอความห่างในการปลูกจะประมาณเหง้าละ10เซนหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการรดน้ำได้เลยนะครับจะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไรอย่าให้โดนแสงแดด 100% ควรที่จะให้ปุ๋ยหลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ1สัปดาห์ใช้ระยะเวลาประมาณ1เดือนเราสามารถตัดเอาส่วนที่เป็นใบส่วนที่มีความเขียวเต็มที่แล้วเก็บไปประกอบอาหารได้เลยแล้วก็ผักชีฝรั่งเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มีอายุยืนหลังจากที่เราเก็บแล้วนะครับยอดเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่เรื่อยๆปลูกครั้งเดียวเราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้เป็นปีเลยประโยชน์ของการปลูกผักชีฝรั่งด้วยวิธีนี้นะครับก็คือเขาจะให้ผลผลิตเร็วใบเขาเนี่ยจะใหญ่แล้วก็โตค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับเราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้เร็วมันจะทำให้เราประหยัดในเรื่องของการหาซื้อเมล็ดพันธุ์ตัดในเรื่องความเสี่ยงของการไม่งอกของเมล็ดผักชีฝรั่งเทคนิคการปลูกผักชีฝรั่งแบบไม่ง้อเมล็ดเทคนิคนี้ได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการปลูกผักชีฝรั่งแบบไม่ง้อเมล็ดนะครับผักชีฝรั่งถือว่าเป็นผักคู่ครัวอีกชนิดหนึ่งเราเอาไว้ในการประกอบอาหารหรือเป็นเครื่องเทศเราสามารถปลูกได้ทั้งวิธีการเพาะเมล็ดหรือการใช้เหง้าที่เราได้มาจากตลาดซึ่งตัวผักชีฝรั่งนะครับจำเป็นต้องใช้ในการประกอบอาหารแต่เราใช้ในปริมาณที่ไม่เยอะซึ่งมันจะทำให้การปลูกด้วยเมล็ดหรือการเพาะเมล็ดเนี่ยจะเสียเวลานานแล้วก็ไม่คุ้มค่าในวันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคดีๆก็คือการเอาผักชีฝรั่งที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับเอาส่วนที่เป็นเหง้าที่มันเหลือจากการบริโภคมาปลูกเพื่อที่จะเก็บไว้รับประทานเองถือว่าเป็นการปลูกผักชีฝรั่งแบบไม่ง้อเมล็ดนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมสิ่งแรกเลยก็คือเหง้าผักชีฝรั่งต่อมาก็จะมีน้ำเอาไว้แช่เหง้าแล้วก็จะมีดินปลูกมีกระถางสำหรับปลูกหรือถ้าเกิดไม่มีกระถางก็สามารถใช้อุปกรณ์อย่างอื่นในการปลูกได้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นคัตเตอร์เดี๋ยวมาดูลักษณะของผักชีฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งเนี่ยถ้าเราซื้อจากตลาดมาเขาก็จะมัดมาเป็นแบบนี้ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการใช้ผักชีฝรั่งในการประกอบอาหารนะครับเราก็จะใช้ส่วนที่เป็นใบเป็นยอดมันก็จะเหลือส่วนที่เป็นเหง้านะครับส่วนนี้โดยปกติแล้วเราก็จะนำไปทิ้งเราสามารถที่จะนำมาแต่งแล้วก็นำไปปลูกได้โดยวิธีการแต่งขั้นตอนแรกให้เราตัดรากก่อนเราจะเหลือรากไม่เกิน1เซนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้รากใหม่มันขึ้นมาใหม่นะครับควรที่จะใช้เป็นคัตเตอร์ที่มีความคมพยายามอย่าให้ช้ำถ้าเกิดเรามีเหง้าผักชีฝรั่งแล้วนะครับแต่เรายังไม่พร้อมที่จะทำการปลูกเราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ3วันแล้วค่อยนำมาทำก็ได้นะครับถ้าเกิดเกิน3วันแล้วเนี่ยเหง้าเขาก็จะเริ่มเน่านะครับแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียเชื้อราต่างๆเข้าไปทำลายนะครับตัวนี้จะทำให้เราปลูกแล้วไม่ฟื้นหรือไม่ติดเลยหลังจากที่เราตัดรากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปให้เรานำไปแช่ในน้ำเปล่าประมาณ3ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะให้เหง้าเขาเนี่ยดูดซับน้ำได้ดีที่สุดการเติมน้ำนะครับเราไม่จำเป็นต้องเติมให้ท่วมนะครับก็คือเราเอาส่วนที่เป็นรากเนี่ยลงไปแช่ในน้ำเฉยๆก็พอ หลังจากที่เราแช่เป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็สามารถนำไปปลูกได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะไปเตรียมดินปลูก ซึ่งวันนี้เราจะปลูกในกระถางนะครับเพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการดูแลรักษานะครับแล้วก็สะดวกในการเก็บไปประกอบอาหารด้วย เราจะใส่ประมาณ 90% ก็คือเราจะไม่ให้เต็มกระถางจนเกินไป ดินที่ดีสำหรับผักชีฝรั่งเนี่ยก็คือเป็นดินที่มีความร่วนซุยเก็บรักษาความชื้นได้ดีด้วย เราใช้เป็นดินหมักใบไม้ถ้าเกิดใครไม่มีดินหมักใบไม้นะครับท่านสามารถที่จะผสมดินขึ้นมาปลูกได้นะครับโดยการเติมอินทรีย์วัตถุลงไปให้มากนิดนึงซึ่งภาชนะในการปลูกนะครับเราสามารถที่จะปลูกได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพวกกระถางยางรถยนต์หรือเข่งก็สามารถปลูกได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถที่จะนำเอาเง่าผักชีฝรั่งมาปลูกได้เลย ซึ่งวันนี้เองนะครับเราจะปลูกในกระถางเบอร์ 6 เราจะใช้กระถางละ 3 เง่าเพื่อที่จะไม่ให้มันแน่นจนเกินไปทำเป็นหลุมให้มีความลึกประมาณ 1-2 เซนก็พอ ตัวนี้เราก็ใส่ไปเลยหลุมละเง่านะครับ ความห่างในการปลูกจะประมาณเง่าละ 10 เซน ในการปลูกนะครับเราควรที่จะกดให้แน่นนิดนึงบริเวณโคนต้นหรือโคนเง่านะครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะให้น้ำได้ทุกวันอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งนะครับสำหรับผักชีฝรั่งปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำไปเก็บไว้ในที่ร่มรำไรอย่าให้โดนแสงแดด 100% เพราะว่าผักชีฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดโดนแสงแดดเขาจะแผ่ออกด้านนอกแต่ถ้าไม่โดนแสงแดดเขาจะมีลำต้นค่อนข้างที่จะสูงใบที่สูงยาว เราควรที่จะให้ปุ๋ยหลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ ก็คือรากเขาเริ่มที่จะแทงออกมาได้เยอะแล้วเขาสามารถที่จะหาอาหารได้ดีแล้ว ควรที่จะให้เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักนะครับตัวนี้จะทำให้ผักชีฝรั่งของเราเนี่ยมีลักษณะค่อนข้างที่จะเขียวอวบใหญ่ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือน เราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้เลยนะครับ เรามาสังเกตดูผักชีฝรั่งที่เราปลูกด้วยเง่านะครับ ตัวนี้ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดี มันจะให้ลำต้นเนี่ยมีขนาดที่อวบใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เง่าหนึ่งเง่าเขาสามารถที่จะให้ยอดได้หลายยอด ก็คือเขาสามารถที่จะแพร่กระจายหรือขยายหน่อได้ด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นยอดเก่านะครับ รอยที่เราตัดไปเขาก็จะแตกยอดใหม่แตกแขนงใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็มีที่เป็นแขนงขึ้นมานะครับสำหรับวิธีการเก็บไปประกอบอาหารนะครับ เราสามารถตัดเอาส่วนที่เป็นใบเก็บไปประกอบอาหารได้เลย แล้วก็ผักชีฝรั่งเนี่ยถือว่าเป็นผักที่มีอายุยืน หลังจากที่เราเก็บแล้วนะครับ ยอดเขาก็จะแทงขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ เราปลูกครั้งเดียวเราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้เป็นปีเลย ซึ่งการแทงยอดนะครับเขาจะแทงมาจากตรงกลาง เราจะเห็นลักษณะของใบแก่ใบอ่อนที่แตกต่างกันนะครับ ให้เราเก็บใบส่วนที่มีความเขียวเต็มที่แล้วสำหรับการปลูกผักชีฝรั่งนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดดินแน่นจนเกินไปแล้วก็พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักไป ให้เราพยายามสังเกตดินเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวผักชีฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดดินแน่นจนเกินไปใบเขาจะเล็กนะครับสำหรับประโยชน์ของการปลูกผักชีฝรั่งด้วยวิธีนี้นะครับก็คือเขาจะให้ผลผลิตเร็วใบเขาเนี่ยจะใหญ่แล้วก็โตค่อนข้างที่จะเร็วมากนะครับเราสามารถที่จะเก็บไปประกอบอาหารได้เร็วสำหรับการปลูกผักชีฝรั่งด้วยเง่านะครับหรือการปลูกผักชีฝรั่งแบบไม่ง้อเมล็ดนะครับมันจะทำให้เราประหยัดในเรื่องของการหาซื้อเมล็ดพันธุ์ถือว่าเป็นการตัดในเรื่องความเสี่ยงของการไม่งอกของเมล็ดผักชีฝรั่งซึ่งมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะมีผักชีฝรั่งประกอบอาหารได้ตลอดไป ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ง่ายนะครับ เป็นการนำเอาส่วนที่มันเหลือจากการประกอบอาหารมาปลูกแล้วก็ได้ผลผลิตที่เร็ว ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องนำไปทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการปลูกผักชีฝรั่งแบบไม่ง้อเมล็ด หรือการปลูกผักชีฝรั่งแบบการใช้เหง้านี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่จะทำให้เราประหยัดขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อผักชีฝรั่งทุกรอบที่เราประกอบอาหารนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการปลูกผักเอาไว้รับประทานเอง หลังจากที่เราทดลองปลูกดูแล้ว เทคนิคการปลูกผักชีฝรั่งแบบไม่ง้อเมล็ด เทคนิคนี้ได้ผลดีครับ